วิธีการสร้างหมวกพ่อมดแม่มดอย่างง่ายนะคะ เราก็จะมี โมเดลชื่อว่า Cylinder หรือว่าทรงกระบอก เมื่อ add Cylinder แล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสร้างวัตถุใดๆขึ้นมาด้านซ้ายล่างก็จะมีส่วนที่เราสามารถเปิดได้ ก็คือ add Cylinder ก็จะมีหน้าต่างที่เราสามารถทำได้เกี่ยวกับวัตถุนี้ อย่างเช่น Vertice สามสิบสอง คืออะไร เราสามารถเพิ่มลดความละเอียดของวัตถุได้ จาก สามสิบสอง เราก็เปลี่ยนเป็น แปด เป็นต้นนะคะ แล้วก็มี radius ก็คือความกว้าง ของวัตถุนี้ depth ก็คือความสูง เราสามารถแก้ได้ทุกชิ้นตั้งแต่เราเริ่มสร้าง ทีนี้เราเป็น แปด แล้วก็ อ่ะ radius ประมาณนี้นะคะ แล้วพอพอใจแล้วก็คลิกซ้ายที่หน้าจอ แต่ว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วสร้างไปแล้ว เราก็จะไม่มีตัวกำหนดอีก นอกจากว่าเราจะสร้างชิ้นใหม่ โอเค ในที่นี้ตัว หมวกพ่อมดแม่มดเราจะลบ หัวท้ายของวัตถุนี้ออกนะคะ นั้นก็กด S เพื่อย่อขยายให้เหมือนกับ ทรงเป็นหมวกพ่อมดแม่มดใช่ไหมคะ ทีนี้รูที่เกิดขึ้นเราสามารถที่จะปิดหรือว่า fill hole โดยการกด F แต่ถ้าหากว่าเรากด F จะไม่ได้วัตถุที่เป็นสี่เหลี่ยม เราจะสามารถปิดได้อย่างไรบ้าง เราก็ เลือกหาคำว่า hole ตัว fill hole ก็จะ ไม่ช่วยเราเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นให้กดตัว E แล้วตามด้วยกด S จากนั้นเราจะรวมเอา จุดทั้งหมดนี้ รวมกันโดยการกด M แล้วเลือก at center เราจะได้ ส่วนปลายของหมวก เป็นยอดแหลมแบบนี้นะคะ จากนั้นส่วนที่อยู่รอบๆจะทำการขยายออกไปโดยการกด E ตามด้วยกด S เราจะได้หมวกพ่อมดแม่มดทรงแหลม ถ้าแหลมไม่สวยเราคลิกขวาแล้วเลือก Shade Smooth จากนั้นให้เช็คดูโดยการกด Subdivision เราจะเจอว่าหมวก จะบานออก เราสามารถทำให้หมวก บานน้อยลงโดยการเลือกเส้นแล้วก็เลือก Ctrl B หรือเปิดใช้งาน Bevel ดูคำตรงนี้นะคะ Ctrl B แล้วก็เลื่อนเราจะเจอว่ามี เส้นหนึ่งเส้นจะถูกขยายเป็นสองเส้นใช่ไหมคะ ให้เรา เลื่อนสกอร์เมาส์ขึ้น เมื่อเลื่อนสกอร์เมาส์ขึ้นแล้วเป็นการเพิ่มเส้นให้กับวัตถุหมวกนี้จากสองเส้นเรากลายเป็นสี่เส้นแล้วคลิกซ้าย ถ้าหากว่าปิด ปิดออกเราจะเห็นชัดขึ้นนะคะ Control แต่ว่า Ctrl B จะใช้ไม่ได้กับเส้นที่เป็นเส้นขอบ งั้นเส้นขอบถ้าเราอยากให้ขอบปิดมากขึ้น เราก็จะต้อง กด Ctrl R เพิ่มด้วยตนเอง โอเค นี่คือหมวกแบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองก็ copy ออกมา เราจะดูว่า เราจะทำให้หมวกนี้ชี้ไปด้านหลัง ถ้าหากว่าเปิดตัว Subdivision ไว้เวลาที่เราเลือกจุดปุ๊บ เราก็จะสามารถชี้ ไปในทิศทางต่างๆได้ ส่วนจุดที่เกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะเอียง แล้วก็ทำให้เกิดรูปร่างเป็นหมวก ที่ยอดแหลมได้นะคะ ถ้าหากว่าโค้งไม่พอก็เพิ่ม ใน Viewport ก็ได้ส่วนโค้งมากขึ้น ถ้าหากว่ายับ ก็เพิ่มไป อาจจะยับเป็นปกติเพราะว่าส่วนปลายของ ยอดแหลมนี้เป็นสามเหลี่ยม เราคงจะต้องเพิ่ม เพิ่มเส้นไม่ได้เพราะว่า ส่วนนี้ใกล้เกินไป จะเพิ่มเพิ่มเส้น ด้านล่างแล้วก็กด Double G เพื่อให้ยอดทั้งสองนี้ใกล้เคียงกัน เป็นการเหมือนกับ ย่อเอา ยอดแหลมเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะ ทรงของหมวกพ่อมดแม่มดแบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้ ที่อาจจะโค้งลงมากก็จะแหลมเปี้ยวก็ได้เหมือนกัน